สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยที่แสนยาวนานสำหรับโปรเจกต์รถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า Harley-Davidson LiveWire ที่เปิดตัวรถต้นแบบครั้งแรกเมื่อปี 2014 ก่อนที่จะเปิดตัวเวอร์ชั่นขายจริงอย่างเป็นทางการในงาน EICMA ช่วงปลายปี 2018 ที่ผ่านมา และในที่สุด Harley-Davidson ก็ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ LiveWire สักที Harley-Davidson LiveWire นั้นมากับดีไซน์ภายนอกที่ชวนให้นึกถึงรุ่น XR 1200 ที่เคยทำตลาดในอดีต นอกจากแผงระบายความร้อนแบตเตอรี่ และชุดมอเตอร์ที่มาแทนเครื่องยนต์แล้ว หน้าตาของ Harley-Davidson LiveWire ก็ไม่ได้มีลักษณะแปลกประหลาดไปกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนัก ส่วนท่าทางการขับขี่มีความเป็น sport roadster มากกว่าจะเป็นสไตล์ cruiser ตามปกติของ Harley-Davidson ในส่วนของสมรรถนะนั้น Harley-Davidson LiveWire สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.5 วินาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นผลมาจากการที่มอเตอร์ไฟฟ้านั้นสามารถปลดปล่อยพละกำลังสูงสุดได้ตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน อีกทั้งชุดมอเตอร์ยังถูกติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของตัวรถ ทำให้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ดี ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ แถมยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง 7 โหมด ซึ่งหากชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มความจุแล้ว Harley-Davidson LiveWire จะสามารถขับใช้งานได้เป็นระยะทางสูงสุดประมาณ 180 กิโลเมตร ด้านระบบกันสะเทือนนั้น Harley-Davidson LiveWire เลือกใช้ช็อคอัพหน้าแบบ upside down จาก Showa และด้านหลังแบบช็อคอัพเดี่ยว ปรับเซตได้ทุกค่าจาก Showa เช่นกัน ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกคู่ ขนาดจาน 300 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ radial mount จาก Brembo ในด้านหน้า พร้อมระบบ ABS ชุดล้อเป็นแบบอลูมิเนียม รัดด้วยยางขนาด 120 ในด้านหน้า และขนาด 180 ในด้านหลัง Harley-Davidson LiveWire นั้นเริ่มเปิดให้ลูกค้าในสหรัฐสั่งจองแบบ Pre-order ผ่านระบบออนไลน์แล้ว โดยราคาจำหน่ายจะเริ่มต้นที่ 29,799 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 955,000 บาท ซึ่งตัวรถจะพร้อมส่งมอบถึงมือลูกค้าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ ส่วนในตลาดระดับ global นั้นยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายออกมาครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ